ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับบ้านเรานะครับ ผมมองหาสวิตช์ที่สามารถที่จะเชื่อม Wi-Fi แล้วก็ควบคุมการปิดเปิดไฟจากภายนอกบ้านได้นะครับ บางทีชอบลืมปิดไฟนะ แล้วก็อยากได้สวิตช์ไฟที่สามารถตั้งให้ปิดอัตโนมัติ แล้วก็เปิดอัตโนมัติได้นะครับ ก็มาเจอว่าจริงๆแล้วมีในตลาดหลายตัวมากนะครับ Xiaomi ก็มีแต่ว่าหลังๆ Xiaomi เองก็ระบบค่อนข้างจะช้า อาจจะเป็นเพราะว่าคนใช้เยอะนะครับ ก็เลยมาเจออีกยี่ห้อหนึ่งที่คนนิยมนะ Sonoff นะครับ ผมได้รับคำยืนยันจากคนที่ใช้แล้ว รวมถึงคนที่ทำงานแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ฟังก์ชันหลักๆเขาก็จะเป็นรีโมทคอนโทรล แชร์ control นะครับ แล้วก็ Voice Control Single Countdown Time Smart Scene แล้วก็มี แอล อี ดี Backlight ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากัน ผมสั่งตัวนี้มาในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ลองเข้าไปดูสินค้าเอง เลือกเอง เปรียบเทียบยี่ห้อเองก่อนสั่งซื้อนะครับ จากการหาข้อมูลก็พบว่าหลายๆคนก็ recommend ตัวนี้นะครับ บอกว่าตัวนี้ค่อนข้างใช้ดี ประกอบกับผมใช้ยี่ห้อ Xiaomi มา ตอนนี้แม้แต่ตัวกล้องเองก็มีปัญหานะครับ ไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่าทางจีนเขาเหมือนกับแบรนด์อะไรบางอย่างบางคนบางตัวด้วยนะ ก็เลยมาตกที่ยี่ห้อนี้นะครับ Sonoff นะ สำหรับการต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เขามีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษมาให้นะครับ สำหรับตัวสวิตช์นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยเป็น plain ๆเขาบอกว่าจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับการใช้งานมาดูด้านหลังนิดนึง เขาก็จะมีตัวหนังสือบอกเอาไว้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น สาย ground นะครับ แล้วก็เป็นสายไฟ in ไฟ out นะครับ ด้านหน้าเป็นเรียบๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีคล้ายๆปลั๊กนูนออกมานะครับ ในการใช้งานเราก็ต้องแกะตรงนี้ใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ก็เปิดด้านนี้แล้วก็งัด งัดแบบนี้นะครับ งัดออกมา เบาๆนะ เราก็จะเห็น หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจ ในการใช้งานก็ถอดตรงนี้ด้วยนะ ถอดออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นตัวน็อตคลายน็อตออก แล้วก็เสียบสายเข้าไปในนี้จะมีสามเส้นนะครับ หลังจากที่เสียบสายแล้วก็ยัดเข้าเบ้าไปแค่นี้ แล้วก็ขันน็อต ที่เหลือเป็นการตั้งค่าผ่านมือถือนะครับ โดยการสัมผัสที่นี่ประมาณ ห้าถึงสิบ วิเพื่อให้เขาทำงาน แล้วก็เชื่อมต่อตามรูปแบบของอุปกรณ์ ไอ ที ยุคใหม่ ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับ เราสามารถทำตามคลิปนี้ได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกนะ ผมถอดออกเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าตรงนี้กันน้ำได้นะครับ เราสามารถที่จะปิดเปิดไฟได้แม้กระทั่งมือเปียกนะครับ ตัวนี้แค่แตะ ก็อย่างที่เห็นเขาจะเหมือนจะเซ็นเซอร์ผ่านแสงนะครับ แสงจากตัวนี้ แล้วก็มาเซ็นเซอร์การสัมผัสที่ตรงนี้ นะครับ ร้านที่ผมซื้อเขาให้คู่มือมาด้วย ซึ่งบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งบอกว่าให้ดาวน์โหลดแอป ข้อสองสมัคร ข้อสามเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งไปเรื่อยๆ โอ้ละเอียดยิบเลยนะ เป็นภาษาไทยด้วย สำหรับคนที่ต้องการสวิตช์ Wi-Fi นะครับ ก็แนะนำซื้อร้านนี้แหละนะครับ ผมเลือกมาแล้ว ก็เป็นร้านที่ดูแลดี คนซื้อเยอะ แล้วก็ให้คู่มือภาษาไทยฉบับนี้มาด้วยนะครับ สำหรับการติดตั้งก็อยากจะให้ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วย แนะนำว่าเช็คดีๆว่าปลดเบรกเกอร์หรือยังนะครับ เราจะต้อง เช็คไฟที่มากับตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะต้องมีไขควงวัดไฟตัวนี้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็เป็นมัลติมิเตอร์ที่สามารถวัดกระแสไฟได้นะครับ ในการเปลี่ยนปลั๊กไฟคนที่เป็นสายไฟฟ้าหรือสาย ไอ ที ก็น่าจะพอเข้าใจหลักการทำงานนะครับ ลองแตะดูกระแสไฟด้านนี้ไม่มีนะครับ ก็ปกติแล้วก็จะต้องมีกระแสไฟอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าปิดไฟเนี่ยไฟมาด้านนี้นะ อันนี้ตอนนี้เปิดไฟอยู่นะครับ ไฟวิ่ง ไฟก็เข้าวงจรไม่มี นี่นะครับ ไฟมาเส้นล่างนะ เส้นบนไม่มีไฟนะครับ หลังจากที่ ปลดเบรกเกอร์แล้วนะครับ ก็ให้เราเช็คไฟอีกรอบนึง ไม่มีแล้วนะครับ ก็ชัดเจน ตอนนี้ไฟหลังบ้านผมดับแล้วนะ ก็ลุยได้เลย หลังจากที่ใช้เวลาสักพักในการจัดแจงสายไฟนะครับ ก็มาดูให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะใช้วิธีเดินสายแบบนี้กับอุปกรณ์หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊ก หนึ่ง ซี ก็คือเราจะเอาตัว N ที่เป็นสายกาวนะครับ มาเข้ารูแรกตรงนี้นะ แล้วก็พ่วงกันกับไฟฟ้านะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่เป็นสาย in ตัวนี้นะครับ ที่เป็น L in ก็คือ line in ไฟตัวนี้นะ เป็นสายไฟบ้านนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็นขั้วบวกของตัวไฟฟ้า หรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็มาเข้ารูที่สองเป็นรู out นะ ถ้าสังเกตง่ายๆตัว หนึ่ง ซี ดูชัดๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ in line in out มีแค่นี้นะครับ ชุดนี้เลย ก็แนะนำว่าสำหรับคนที่จะทำเองให้ระวังเรื่องความปลอดภัยสูงๆนะครับ ให้มั่นใจก่อน ถ้าเกิดไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้า แนะนำว่าอย่าทำให้ช่างมาทำดีกว่า ให้ซื้อตัวสวิตช์ไฟมาไว้ที่บ้าน แล้วก็เรียกคนที่เป็นช่างมืออาชีพมาทำนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ว่าตัวนี้ผมรีวิวให้ดูเพื่อเห็นภาพชัดเจนว่าการใช้งานเป็นอย่างไร แล้วก็ฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อความถูกต้องชัดเจนตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับ เรามาเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเส้นไหนมีไฟบ้าง เส้นนี้คือเส้นสำหรับไฟเข้านะครับ เส้นนี้จะมีไฟนะนี่นะครับมาแล้วนะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นนี้จะไปหลอดไฟนะครับ จะไม่มีไฟนี่นะ เตรียมไปหลอดไฟขั้วบวก แล้วเส้นนี้เป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบบางทีอาจจะมีไฟอ่อนๆอยู่ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นทำงานนะครับ ลองแตะดูนะ ถ้าไม่มีไฟก็ถือว่ากราวทำงานเต็มที่นะครับ ก็โอเคประมาณนี้ ก่อนอื่นก่อนที่จะต่อไฟนะครับ ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม อี วี Link นะครับ ที่เขาแนะนำไว้ก่อน ถ้าเกิดว่า search ไม่เจอก็แนะนำให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์มาให้ก็กดได้เลย เขาจะลิงก์ไปยัง Apple Store นะครับ หรือใน Play Store ถ้าเป็น Android ก็โหลดได้เลยนะครับ ผมโหลดมาแล้ว แล้วก็เข้ามาแบบนี้เลยนะครับ กดเห็นด้วย ถ้าเรายังไม่เคยมีการใช้งานอุปกรณ์ แล้วก็แอป อี วี Link นะครับ ให้กดที่สร้างผู้ใช้ใหม่นะครับ แล้วก็กดถัดไปใส่อีเมลนะครับ ในระหว่างขั้นตอนที่สมัครนะครับ เขาจะให้ยืนยันรหัสทางอีเมล เขาจะส่งรหัสที่เป็น โอ ที พี ไปทางอีเมล หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะมีเมนูที่เป็นบ้านที่เป็นซีน แล้วก็ข้อความนะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์ด้วยนะครับ เราก็พร้อมที่จะเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาก็คือสวิตช์ไฟหนึ่งตัวนะครับ หลังจากที่แอป อี วี Link ในมือถือพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้ต่อสายไฟตามที่เราเตรียมเอาไว้ หลังจากที่ต่อเบรกเกอร์ไฟเข้าแล้วนะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นที่ตรงนี้เล็กๆ เป็นการบอกว่า Wi-Fi เริ่มทำงานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ส่วนสวิตช์ไฟจริงๆทำงานแล้วนะ สามารถปิดได้แล้วนะครับ ถ้าปิดสัญลักษณ์ตัวนี้จะเบาลงนิดนึง แต่ถ้าเปิดจะเข้มขึ้นนะครับ เป็นการสัมผัสสำหรับตัวนี้เปียกน้ำได้ พื้นที่ตรงนี้เป็นกระจกเป็นแก้ว ก็ปิดเปิด นี่คือเปิดนะครับ ปิดจะมีเสียงดังป้องแป้งเป็นการสับสวิตช์ของอุปกรณ์ภายในนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ขันน็อตให้เขากลับเข้าที่เดิมแทนที่ตัวสวิตช์ตัวเดิมนะครับ แล้วก็เราเอาตัวครอบนะครับ ฝาครอบมากดครอบเข้าไปที่เดิมก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนี่ก็เป็นการติดตั้งสวิตช์แทนสวิตช์เดิมนะครับ เป็นสวิตช์ Sonoff ทำงานด้วย Wi-Fi แล้วก็เป็นระบบสัมผัสนะครับ เสร็จแล้ว สามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยนิ้วนะครับ นี่ก็เปิดปิดนะครับ เปิด ปิด อ่า นี่นะครับ แตะนิดหน่อยเท่านั้นเอง ในการเชื่อมต่อสวิตช์ WiFi Sonoff นะครับ ด้วยแอป eWeLink เราจำเป็นจะต้องกดตัวนี้ค้างเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับ Wi-Fi จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ กระพริบกระพริบหยุดกระพริบกระพริบหยุด แล้วเราก็เข้ามาในมือถือกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ จากนั้นก็จับคู่อย่างรวดเร็ว เพิ่มหนึ่งอุปกรณ์ ตอนนี้มือถือเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านอยู่นะครับ กดถัดไป เขากำลังดึงข้อมูลอยู่นะครับ เรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ก็กดเสร็จสิ้น เข้าใจมาแล้วครับ สิ่งที่เห็นตัวสัญลักษณ์ Wi-Fi จะหยุดกระพริบ จะกลายเป็นติดเฉยๆนะครับ เราก็สามารถปิดเปิดได้เหมือนเดิม อ่า นี่นะครับ โอเค ไฟหลังบ้านเปิดแล้วนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์บนมือถือนะครับ ลองปิด อ่า โอเคนะ ใช้งานได้นะครับ เปิด แล้วก็ปิด เท่านี้เอง ไม่ยากนะครับ การเพิ่มอุปกรณ์ก็มีเท่านี้ เราสามารถที่จะเพิ่มอุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ตอนนี้มีตารางเวลา มีการตั้งเวลา มีการวนรอบ แล้วก็มีสวิตช์เนี่ยครับ ตัวใหญ่ปิดเปิดได้ ตอนเปิดจะมีการสั่นนิดนึง ตอนปิดก็สั่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีตั้งค่าภายในตัวแอป eWeLink กันว่าเราสามารถตั้งค่าอะไรให้กับสวิตช์ WiFi Sonoff ได้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่อยากให้ยาวเกินไปก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรืออีกช่องทางหนึ่งสามารถแชทมาคุยกันทางเพจ ไอทีประจำบ้านได้นะครับ สำหรับรายละเอียดการใช้งานขอยกยอดไปคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ